สวัสดีค่ะ พบกับพิกุล ชาแนล อีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้อยู่เฮือนพี่น้อง แต่งตัวแบบสบายๆ อยู่ในครัวเจ้าของ ขออภัยในความแต่งตัวแบบสบายเกินไป แบบโบราณนะพี่น้อง มันบ่ได้น่าเกลียดหรอกเนาะ แต่งตัวแบบโบราณ เสื้อโบราณ จักสิกินหยังพี่น้อง ทั้งอยากต้มมาม่า ทั้งอยากข้าวต้ม ข้าวต้มกับปลา ปลาน้อย ปลาน้อยนะ อื้อหือ ลดความอ้วนมาได้ เบิ่งนะกินต้มมาม่าไปมันอืด กินปลาอีก อื้อหือ อร่อยพี่น้อง ให้คลิปจักไว้จักอัน เสาร์อาทิตย์บ่ได้จักอัน มือเจ้าของหลาย ปึ๊บ เข้ากันอยู่เด้พี่น้อง มื้อเช้าข้อยบ่เห็นซื่อดอก อยู่ในตู้เย็น ปลาเล็ก อื้อหือ หมดละ <laughs> กินต้มมาม่าต่อไป จนกว่าสิขายของดีขึ้น เศรษฐกิจมันแย่นะพี่น้องเนาะ ต้องใช้ความอดทนหลายๆ เฮ้ย อิหยังบุ วันนี้เขาเฮ็ดไว้ เอาไว้ตู้เย็นไว้ แล้วเมียบ้านเนี่ย ข้อยเขาก็เห็น เห็นอยู่ดอก บ่เบิ่งว่ามันเป็นหยังวะ โอ้ย โล่ง มีแฮงยาวๆ ลงไปพี่น้อง บ่หาว บ่ซื่น บ่บานดอกพี่น้อง อาการของคนบ่มีเงินก็สิประมาณนี้แหละ มันสิเป็นอาการแบบบ่หาว ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้าแม่นอีหลีเด้ เฮาพ้อปัญหาหลายปัญหาเข้ามาในชีวิตเฮาหลาย ใจเฮากับมันก็ล้า มันบ่ห้าว มันบ่ส่วง มันบ่ซื่นบ่บาน บ่มีแนวกินให้เบิ่งก็มากินแต่มาม่าส่ำนี้ล่ะพี่น้อง รอติดตามว่าพี่พิกุลสิลดน้ำหนักได้บ่ จาก 76 กิโล ตอนนี้เหลือ 74.5 ให้กินถั่วครบ 7 มื้อเนาะ มื้อวันอังคารยามมื้อแลงพี่พิกุลสิมาชั่งให้เบิ่งอีกว่ามันเหลือเท่าใด จาก 76 กิโล คันผู้ใดสนใจที่สิอยากดูแลเจ้าของ ปรึกษาพี่พิกุลได้เด้อ คันพี่พิกุลลงเด้ คันผู้ใดบ่อยากเฮ็ดดูแลก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าพี่พิกุลว่าคันเฮาดูแลเจ้าของ มันก็ดี มันก็ดีขึ้น คือว่าสำหรับตัวพี่พิกุลเองที่กินตั้งแต่วันอังคารเนาะ อังคารแล้วก็ออกกำลังกายอย่างน้อยๆก็คือ 20 นาที มันเฮ็ดให้เฮาแบบเบาตนเบาโต แล้วก็แบบบ่เหนื่อยเร็ว เวลาเฮาเว้า เวลาเฮาเดิน เวลาเฮาเฮ็ดอิหยังก็ซ่าง มันบ่เมื่อยเร็วคือแต่ก่อน ก่อนหน้านี้พี่พิกุลสิหอบ เวลาเว้า หรือว่าเวลาย่างขึ้นบันได มันสิหอบนะคะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าเจ้าของดีขึ้น กินมาก็บ่ได้ว่าของเขาดีคักปานนั้นดอกว่า แต่ว่าก็ส่งผลว่าเฮาก็ มันบ่เฮ็ดให้เฮาใจหวิว มันบ่เฮ็ดให้เฮาท้องเสีย มันบ่เฮ็ดให้เฮาสั่น มันบ่เฮ็ดให้เฮาหน้ามืด แบบปกติอะค่ะ แต่ว่ามันหั้นเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เวลาเฮาออกกำลังกายแค่ 20 นาทีนี่ มันไปซ่อยเผาผลาญ มันเฮ็ดให้เฮาได้เหงื่อเฮาออกหลาย แล้วก็แบบมันรู้สึกว่าพวกเอวพวกมันเนี่ย มันลงไวอยู่ แต่ว่าก็บ่เฮ็ดให้หน้ามืดนะคะเนาะ ก็คันผู้ใดสนใจอยากสอบถาม ติดต่อสอบถามอิหยังก็ติดต่อสอบถามพี่พิกุลได้เด้อค่ะ บ่ว่ากัน สิท้วงว่าจ่อยลงก็ดีเด้ <laughs> คันย่างกายกันว่า ขอบคุณค่ะ ติดตามพี่พิกุลเลยนะคะ ซ่อยเป็นกำลังใจพี่พิกุลนำแหน่เด้อ